คลิปแล้วก็แชร์หน้าจอ ตอนนี้เห็นหน้าจอครูไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นนะรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เดี๋ยวครูจะ แชร์หน้าจอมือถือไปนะครับไม่ทราบว่าแชร์ได้ไหม นะครับนักเรียนเห็นหน้าจอมือถือไหม
เห็นค่ะ
เห็นนะ นะครับ วันก่อนเราได้ทำกิจกรรมออนไซต์ไปนะครับก็ ส่งกันเกือบครบทุกคนนะครับยกเว้นคทาวุฒิกับจุฑาพรจุฑาพรตอนนี้อยู่ในห้องไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะเป็นไงครับงานยังไม่ได้เสร็จยังไม่เสร็จทำไมมีปัญหาอะไรไหม ส่งหรือยัง
ห้ามในไหนอะครู
งานวันก่อนที่เราเรียนออนไซต์เนี่ย ใช่ไหมเราเคยเรียนออนไซต์สักครั้งยัง
เรียนแล้วค่ะ
นั่นแหละที่ให้แคปหน้าจอส่งอ่ะ เป็นไง
หนูคู่กับปิยดาเบอร์ครู
ส่งหรือยัง คู่ปิยดาเหรอ
ค่ะ
ปิยดานะโอเคถ้างั้นเอา ส่วนคทาวุฒินี่ไม่มาใช่ไหมวันก่อน โอเคนะครับเดี๋ยว มันจะ นักเรียนจะทำตามครูไม่ใช่จะทำตามได้ไหมนะเพราะว่ามันเรียนกันคนละครั้งนะครับมันจะยุ่งยากหน่อยนึง นะก่อนเดี๋ยวครูจะสาธิตก็แล้วกันนะครับ สาธิตแล้วก็ อัดคลิปไปด้วยนะแล้วเราก็ไปทำกิจกรรมต่อนะ ก็ เปิดโปรแกรมนะครับ เปิดโปรแกรม อันนี้จำได้นะหน้าตาประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าจะเปิดงานใหม่ จะเปิดงานเก่านะครับ ก็ต้องไปที่ปุ่มนี้นะแล้วก็ไป Open นะครับเปิดมา ตำแหน่งเราเก็บไว้ที่ไหนนะครับ จำได้ใช่ไหมครับวันก่อน เก็บไว้ที่ไหนก็ไปเปิดมานะครับ ของครูนี่เก็บไว้ใน Document นะครับก็เลื่อนมานะครับ Document ถ้ามีโฟลเดอร์ด้วยมันก็จะเห็นโฟลเดอร์นะจะเห็นโฟลเดอร์ นะครับ ก็ให้เข้าไปในโฟลเดอร์นั้นนะครับ สมมติเราอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็ ชื่อไฟล์ก็จะปรากฏอยู่นะครับ ก็คลิกเปิด นะครับ นี่คือกิจกรรมที่เราทำไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือการ ปริ้นข้อมูลนะครับปริ้นข้อมูลบนจอภาพนะครับ ถ้ากดปุ่มสีเหลือง มันก็จะปริ้นมานะ อย่างนี้แสดงว่าไม่ error นะครับ นี่คือกิจกรรมที่เราทำผ่านมาแล้วนะครับจำได้นะ แต่ข้อมูลที่มันพิมพ์เนี่ยนะครับ เป็นค่า default นะคำว่า default ก็คือข้อมูลที่เราไม่ต้องรับค่านะครับ เราไม่ต้องมีการพิมพ์นะ มันจะพิมพ์ให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดต้องการที่จะ ให้มันรับข้อมูลผ่านคีย์บอร์ดเข้ามานะครับ มันก็มีคำสั่ง input นะครับ input นะ เพราะวันนี้ ครูจะให้นักเรียนเรียนคำสั่งใหม่นะครับ พันเฟรมนี้ ที่เรา มีอยู่นะครับ เราก็จะบันทึกเป็นนะ เพื่อมันเป็นเฟรมใหม่แล้วเราก็ทำงานต่อนะครับครูก็จะไปบันทึก แล้วก็เป็น save as นะครับแทนที่จะ save เฉยๆเป็น save as ครับ save as ก็เข้าไปที่เดิมนะ my document folder ที่เก็บนะครับ แล้วก็ select folder นะครับ เพื่อจะตั้งชื่อ นะ ชื่อเก่ามัน new file นะครับ เพราะเราจะตั้งชื่อให้เป็น new file เป็น new file 2 กันแล้วกันนะครับ save นะครับนะแฟ้มเดิมก็ยังอยู่นะครับ สังเกต new file ก็จะปรากฏที่ด้านบนนะครับ ทีนี้คำสั่งวันนี้นะครับ ที่จะเรียนรู้นะครับ เป็นคำสั่งการรับ ข้อมูลนะครับ ผ่านคีย์บอร์ดเข้ามาหรือ input เข้ามานะครับ นะให้มาเก็บที่ตัวแปรนะครับ มันจะต้องมีตัวแปรนะครับ เช่นจะเก็บชื่อนะครับ จะเก็บชื่อเนี่ยก็ตั้งชื่อว่า name นะสมมตินะครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่า name ภาษาอังกฤษ ถ้าชื่ออย่างเดียวก็คือ first name นะครับนะก็ first first name นะครับ นะกูจะไปช้าๆนะครับช้าๆทีนี้นักเรียนไม่สามารถจะทำตามได้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ดูผ่าน โปรเจคเตอร์นะครับเพราะนักเรียนดูให้เข้าใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูจะอัดคลิปเอาไว้ แล้วเราก็ไปดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ first name นะ ตั้งชื่อเพื่อจะเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ first name นะเท่ากับ เราจะ input นะครับ ข้อความเข้ามานะครับ มันก็ใช้คำสั่ง input นะ input ภาษาอังกฤษนี่แหละ input อะไรเข้ามานะครับ ก็ ใส่ในวงเล็บ นะครับให้มัน input อะไรเข้ามาก็มีวงเล็บนะครับ วงเล็บ นะครับวงเล็บนะ ทีนี้ ถ้าแค่นี้นะครับ จอมันจะว่างๆนะครับมันจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เพราะเราก็ต้องใส่ information เข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ ว่าให้มัน input อะไรนะครับ ตรงนี้ ก็บอกว่าให้ input name หรือ first name นะครับ บอกว่า enter first name ให้เราป้อน first name เข้าไปนะครับ first name เข้าไปแล้วมีเครื่องหมายพิเศษอะไรบ้างนะครับให้มีเครื่องหมายตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็วรรค นะครับ ไปตำแหน่งท้ายสุดนะครับ enter ขึ้นบรรทัดใหม่ ตอนนี้ทดสอบแค่นี้ก่อนนะครับ นะแค่นี้ก่อนว่า มันถูกต้องหรือไม่นะครับคำสั่งนี้นะอ้าวรันดูนะครับ นะนักเรียนสังเกตนะครับ Hello world นะครับสมบัติชูเล็กนั่นก็คือคำสั่ง print เดิมนะครับ แต่คำสั่งนี้นะครับมันบอกว่า enter first name นะ แล้วก็มีตัว cursor รออยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือมันให้เราป้อนข้อความเข้าไปนะครับ นะ มันก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับพิมพ์ชื่อเข้าไป พิมพ์ว่าสมชายก็ได้นะครับ สมชายนะครับก็คือคำสั่งที่มัน ให้เราป้อนข้อความเข้าไปนะครับ แล้วก็ enter อ้าว นะครับมันรับข้อความมาไปแล้วครับแต่ทำไมที่มันยังไม่โชว์ครับเพราะเราไม่ได้กำหนดให้ มันโชว์นะครับก็คือคำสั่ง print นะเพราะฉะนั้นก็ไปเพิ่มคำสั่งมันโฆษณาด้วยนี่หว่า มันโฆษณาด้วย นะครับ เราก็ไปเพิ่มคำสั่ง print นะครับคำสั่ง print ที่เราเคยเรียนรู้มาแล้วนี่แหละนะครับเพื่อให้มันพิมพ์รายชื่อออกมานะครับ เราก็ไปมีคำสั่ง print print แล้วก็ตามด้วยวงเล็บใช่ไหมครับ print จะให้ print อะไรครับเราก็ สามารถจะใส่ตัวแปร first name เข้าไปตรงๆก็ได้ครับนะแต่ว่า มันไม่มี information นะครับเราก็ให้มีข้อความสักหน่อยหนึ่งนะครับ print บอกว่าให้ print ชื่อนะครับ print ชื่อ ก็วรรคนะครับ แล้วก็ให้เอาตัวแปรที่เก็บไว้นะครับ first name แหละเมื่อกี้ครับที่มันรับผ่านหน้าจอนะครับ ต้องคั่นในเครื่องหมายคอมมานะครับ เครื่องหมายคอมมาอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ นะครับบอกตัวแปร first name นะ ตัวแปร first name ขออภัยครับมันต้องอยู่ในวงเล็บนะครับขออภัย มันต้องอยู่ในวงเล็บ อยู่ในวงเล็บนี้ครับ บอกตัวแปร first name st เช็คดูนะครับตัวแปร first name จะต้องตรงกันนะครับที่เรากำหนดเอาไว้ นะครับ ลองกด run ดูนะครับ พิมพ์เข้าไปนะ สมมติว่าชื่อสมชาย สมชายนะครับ แล้วก็ กด enter ครับ เห็นไหมครับ มันรับชื่อสมชายเข้ามานะครับแล้วมันก็จะพิมพ์สมชายออกมานะครับ name ข้างหน้านั้นนะก็คือคำสั่ง print ที่เป็นข้อความที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับส่วนสมชายนั้นก็คือข้างตัวแปร first name นะครับที่มันเอามาโชว์นะครับ นี่คือการรับ ข้อมูลหรือข้อความนะครับ ใช้คำสั่ง input นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นตัวเลขบ้างครับอ๋อมันโฆษณาทุกครั้งเลยไป นะครับเพราะโปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมที่ฟรีนะครับมันก็จะมีแปะโฆษณาไว้ด้วย นะเราก็ต้องทำใจนิดนึง ถ้าเกิดรับที่เป็นจำนวนนะครับเป็นจำนวนหมายถึงว่าเป็นตัวเลขนะครับเป็นจำนวนเต็มนะซึ่งมันสามารถจะนำไปบวกลบคูณหารได้เนี่ย เราก็ต้องรับอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อบอกว่าไอเนี้ยมันเป็นจำนวนเต็มนะครับสามารถเอาไปคำนวณได้ นะครับเดี๋ยวครูจะรับตรงบรรทัดนี้ดีกว่านะครับแทรกบรรทัดเข้าไป first name นะให้รับ อายุนะอายุเป็นจำนวนเต็มนะครับซึ่งสามารถจะไปคำนวณได้นะครับ จำนวนเต็ม อายุก็ ตั้งชื่อตัวแปรว่า age นะครับ age อายุนะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปเท่ากับอยู่ไหนเลย เท่ากับ นะ ปกติเราใช้คำสั่ง input ธรรมดานะครับ input เมื่อมันเป็นจำนวนเต็มเนี่ยต้องบอกเลยว่าให้มันเป็นจำนวนเต็มนะครับก็คือมีคำสั่ง int นะครับ int ซึ่งย่อมาจาก integer แปลว่าจำนวนเต็มนะครับไว้ข้างหน้านะครับ int อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่วงเล็บ อย่างนี้ นะ แล้วคำสั่ง input นี้ก็อยู่ภายใต้วงเล็บนี้นะครับ ก็พิมพ์คำสั่ง input เข้าไป นักเรียนดูขั้นตอนนะครับเวลาครูพิมพ์ input นะครับแล้วก็วงเล็บ input อายุนะครับ ก็บอกว่า input อายุ enter age อายุเข้าไป นะครับ enter age เนี่ยบอกก็อย่างนี้นะครับ นะ สังเกตนะครับมันจะมีวงเล็บ เป็นคู่คู่นะครับสีแดงเป็นคู่ในนะครับเป็นคำสั่งของ input นะครับสีดำก็คือเป็นวงเล็บของคำสั่ง int นะครับซึ่งกำหนดให้มันเป็นจำนวนเต็ม เสร็จแล้วรับแล้วเราก็เอามาโชว์นะครับต่อท้ายเนี่ยนะครับมาโชว์อายุด้วยนะครับ คำสั่ง print print อายุ age อายุนะครับ ก็ใส่ตัวแปรไปนะ age เดี๋ยวนะครับตัวแปรมันต้องเป็นสีดำนะ เครื่องหมายมัน เครื่องหมายตรงนี้ สังเกตนะครับถ้าเป็นข้อความที่เราพิมพ์เข้าไปโดยตรงจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับค่าตัวแปรก็จะเป็นสีดำ พิมพ์อายุนะครับ เรารับคำสั่งที่เป็นข้อความนะก็คือ first name นะครับและรับ ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็คือ age นะครับ age นะ สังเกต age ก็คือมี int นำหน้านะมี int นำหน้าด้วยเอาลองรันดูนะครับรันดู นะให้รับชื่อนะครับรับชื่อรับอะไรก็ได้เช่นชื่อสมปองนะ สมปอง นะ enter มันบอกว่าให้ใส่อายุ อายุนี่ต้องเป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ ครูสมปองก็แก่กว่าครูนิดหน่อยนะครับน่าจะ58นะครับก็ enter มันก็จะโชว์ตัวแปรที่เป็นข้อความและเป็นจำนวนเต็มนะครับ ผลกิจกรรมในวันนี้ให้เรา ทำตามตัวอย่างนี่แหละนะครับ ยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากก่อนนะครับทำตามตัวอย่างให้ได้นะครับพิมพ์คำสั่งแล้วไม่ error นะครับ ถ้าคำสั่งมัน error เนี่ยมันก็จะฟ้องนะครับมันก็จะฟ้องเราก็ไปพิมพ์ไม่ถูกนะครับ วรรคตอนเครื่องหมายต่างๆนะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับไม่มี ที่เป็นภาษาไทย นะครับอ้าวทีนี้เราจะ save นะครับ save นะครับมันจะมีโฆษณาทุกครั้งนะ เพราะคำสั่งเพราะว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่มันให้ฟรีนะ ถ้าไม่ต้องมีโฆษณาก็เสียตังค์นะครับเอาไปที่ save นะ ตอนนี้ เรากด save ธรรมดาก็ได้ครับเพราะว่าเราเมื่อกี้เราบันทึกไปแล้วนะครับตอนนี้จบแล้วนะครับ กิจกรรมที่นักเรียนจะต้องส่งนะครับก็คือทำกิจกรรมตามตัวอย่างนี่แหละนะครับตามที่ครูสาธิตเนี่ยให้ได้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาเหมือนเดิม นะครับ กูอัดคลิปไปด้วยเพราะถ้าใครสงสัยเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดู คลิปย้อนหลังนะครับโอเค นะครับออกจากหน้าจอนี้นะครับ ปิดเคสหน้าจอนะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่7คนนะครับ7คน7คนก็ นักเรียนดูตามเที่ยวเดียวคิดว่าคงจะทำไม่ได้นะครับ ทีนี้มันไม่มีโปรเจคเตอร์นะครับมันก็ยากอยู่นะครับเป็นปฏิบัติเดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนไปดูคลิปนะย้อนหลังนะครับเพราะครูอัดคลิปไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวครูก็ ใครมีปัญหาอะไรบ้างครับ จะถามไหม เดี๋ยวกิจกรรมนักเรียนต้องไปดูคลิปอีกทีนะ นักเรียนดูตามครูไปเนี่ยมันทำไม่ได้ครับเพราะว่า มันมีมือถือมันไม่สามารถจะสลับไปสลับมาได้นะครับ ไม่เหมือนกิจกรรมอย่างอื่นเพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูจะ ยุติอันนี้ก่อนนะครับสักอีกประมาณ5นาทีหรือ10นาทีนะไม่เกินนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนก็ไปดูคลิปนะเบญจมาศ ได้ยินเสียงไหมแล้วก็บอกเพื่อนด้วยนะครับ
ค่ะ
ให้ไปดูคลิปนะครับเพราะวันนี้ก็ ยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสัก5นาที10นาทีเนี่ยครูก็จะขึ้นคลิปให้นะครับ นักเรียนก็ไปดูคลิปเราก็สามารถจะทำตามได้นะครับเพราะว่ามันสามารถจะหยุดคลิปไว้ได้นะครับถอยหน้าถอยหลังได้นะครับ ตอนนี้ก็ ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอีกสัก5นาทีนะครับเดี๋ยว คลิปครูก็จะไปโพสต์ให้ในไลน์กลุ่มนะครับ วันนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ